พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
สวัสดีเพื่อนๆ ที่นี่คือโรงพยาบาลรถพิ้งฟอง เป็นสถานที่ที่เราซ่อมรถเสียนะ <laughs> โอ้
โอ้ยเจ็บจังเลย
แย่แล้ว ดูเหมือนว่ารถขุดดิน รถผสมปูน แล้วก็รถไถจะบาดเจ็บกันหมดเลย เรามาช่วยให้พวกเขากลับไปทำงานได้กันเถอะ โอ้ โอ้ ในเจ็บตรงไหนคุณเป็นอะไรมา
ฉันได้แผลตอนที่ฉันขุดดิน เอ๊ะ อ้าว
แขนเหล็กของคุณหักโอ้แย่จัง
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังโปรดช่วยฉันที พิงฟองเธอซ่อมแขนฉันให้กลับไปแข็งแรงเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
แน่นอน เดี๋ยวฉันจะถอดแขนเก่าของคุณออก แล้วใส่อันใหม่เอี่ยมเข้าไปเลย เรามาเริ่มกันเลยไหม แขนที่หักคงจะทำให้รู้สึกไม่สบาย เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ ขันน็อตออกหมดแล้ว แขนที่หักหนักมากเลย เอาแขนหุ่นยนต์มาช่วยดีกว่า
โอ้
ทำได้ดีมากนี่นิโม ทีนี้ก็ติดตั้งแขนใหม่สุดแกร่งลงไป อันไหนคือแขนของรถขุดดินกันนะ ใช่แล้วอันที่สอง โอ้
เฮ้อ อันนี้รู้สึกเบากว่าแขนอันเก่านะเนี่ย
นั่นไม่ใช่แขนของรถขุดดินนี่ นั่นมันงู เพื่อนๆ เราต้องหาแขนที่ถูกต้องให้รถขุดดินนะ แบงแบงแขนสำหรับรถขุดดินที่ถูกต้องก็คือ ใช่แล้ว
<laughs> ขอบคุณมากนะเพื่อนๆ
<laughs> แขนที่ยาวและแข็งแกร่งของคุณดูดีจังเลย
<laughs> โอ้
รถขุดดินช่วยฉันด้วย
เฮ้นั่นใครน่ะฉันต้องรีบไปแล้ว
<laughs>
จะไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ ฉันจะช่วยเธอขึ้นมาเอง
ขอบคุณนะรถขุดดิน
ช่วยรถบัสขึ้นมาได้แล้ว
ในเจ็บตรงไหนคุณเป็นอะไรมา
ฉันได้แผลตอนกำลังเทปูน โอ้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 
ทางของคุณมีรอยแตกโอ้แย่จัง
โอ้ยเจ็บจังเลยโปรดช่วยฉันที ปูนเริ่มแข็งตัวแล้วฉันรู้สึกไม่ดีเลยพิงฟอง
เข้าใจแล้วฉันจะรีบซ่อมให้เองนะ ปูนแข็งตัวไปเยอะแล้วการจะเอาถังออกคงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วสิ เราใช้ค้อนกับเลเซอร์กำจัดคราบปูนพวกนี้กันเถอะ
โอ้ โอ้โอ้
1 2 3เสร็จเรียบร้อยเรากระเทาะปูนออกหมดแล้ว โอ้โหรอยแตกใหญ่มากเลยนะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฉันจะเปลี่ยนเป็นถังใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมนะนินิโม
โอ้โอ้โอ้
เราถอดถังออกได้แล้ว ทีนี้เราก็ติดตั้งถังใหม่ลงไป รถผสมปูนคุณชอบถังแบบไหนเหรอ
โอ้ฉันชอบอันที่สีสันสดใสน่ะ
เยี่ยมไปเลย
<laughs> ฉันรู้สึกดีจังเหมือนรถใหม่เลย
<laughs> ถังใหม่สีสันสดใสของคุณดูดีมากเลย
<laughs>
<laughs>
โอ้
รถผสมปูนช่วยฉันด้วย
เกิดเรื่องแล้วพิงฟองนินิโมฉันขอตัวก่อนนะ
เย้
จะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
เราจะทำยังไงดี
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวฉันเทปูนให้
ขอบคุณนะรถผสมปูน
<laughs> ซ่อมถนนสำเร็จแล้ว
ไห เจ็บตรงไหนคุณเป็นอะไรมา
ฉันได้แผลตอนที่ดันก้อนหิน
อ๋อ
โอ้ย
แขนซ้ายของคุณหักโอ้ยแย่จัง
โอ้ยโอ้ยฉันเจ็บแขนจังเลย แขนซ้ายของฉันหัก ฉันอยากได้แขนใหม่ที่แข็งแรงพอจะดันหินได้ฉันควรทำยังไงดี
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวเราจะซ่อมให้มันเหมือนใหม่เลย เฮ้ยเพื่อนๆเรามาใส่แขนใหม่ให้รถไถกันเถอะ <laughs> ลองติดตั้งแขนใหม่คู่นี้ดูไหม เยี่ยมมากนินิโม อ๋อ อย่างนั้นแหละ เราซ่อมแขนให้รถไถได้แล้ว <laughs>
ว้าวรู้สึกแข็งแรงเหมือนเดิมเลย
โอ้ ฉันว่าถึงเวลาล้างโคลนที่เกาะอยู่รอบตัวแล้วล่ะ ไปล้างรถกันเลย ก่อนอื่นก็ใช้ฟองสบู่ทำความสะอาด ทีนี้ก็ฉีดน้ำล้างฟองออก สุดท้ายก็ใช้พัดลมยักษ์เป่าให้แห้ง
ว้าวสะอาดสุดๆเลย
ว้าวคุณดูพร้อมที่จะทำงานแล้วนะคุณรถไถ
โอ้
รถไถช่วยด้วย
โอ้มีเพื่อนขอความช่วยเหลือฉันต้องไปแล้วล่ะ จะไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ โอ้หิมะกองโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทุกคนตามฉันมาเลย
ขอบคุณนะรถไถ เห็นเพื่อนๆรถของเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งแล้วรู้สึกดีจัง
ขอบคุณมากนะที่ช่วยพวกเรา
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยกันในวันนี้นะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ